ความจริงมันก็ไม่ใช่แค่นายเอกหรอกที่มีความรู้สึกเกินกว่าเพื่อนไป ตัวทาคามิซาวะเองอ่ะเขาก็แอบตกหลุมรักยูจีนมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน ดังนั้นต่างคนต่างอารมณ์พาไป มันก็เลยทำให้เกิดการ one night stand ขึ้นมาข้ามคืน หลังจากนั้นตัวนายเอกอ่ะเขาก็สั่งให้พระเอกลืมเรื่องราวในคืนนั้นซะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งนายเอกเขาต้องมาดูงานที่ญี่ปุ่นโดยพาลูกมาด้วย ปกติแล้วตัวทาคามิซาวะจะเป็นคนที่คอยดูแลลูกให้กับนายเอก หรือก็คือเป็นพระพี่เลี้ยงนั่นแหละ แต่ว่าคราวนี้ตัวพระเอกเขาไม่มาด้วย เขาทำการลาพักร้อนในระหว่างที่นายเอกเขาไปญี่ปุ่น นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ตัวทาคามิซาวะแยกห่างจากยูจีน โดยเหตุผลในการลาพักร้อนก็คือ พ่อแม่ก็เป็นห่วงเรื่องการแต่งงาน ดังนั้นจุดจุดจุดเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจ ตัวนายเอกที่คิดไปแล้วว่าพระเอกอ่ะเขาจะไปดูตัวจริง ๆ หรือเปล่า ทาคามิซาวะจะแต่งงานหรอ จะลาออกจากการเป็นคนดูแลเขาเนี่ยนะ ในช่วงเวลาแห่งความสับสนตัวนายเอกอยู่ญี่ปุ่นส่วนพระเอกอยู่ต่างประเทศ ซ้ำยังต้องมาเห็นหนามยอกอกภาพบาดตาอย่างการที่น้องชายของตัวเองได้รับอิสระในการได้รักกับแมวบ้านทำไมรู้สึกอะไรอะไรก็เป็นใจให้กับน้องชายซะเหลือเกิน ในขณะที่น้องชายมีทั้งสายเลือดเสือดาวที่เข้มข้น ได้รับอิสระไม่ต้องรับภาระอะไร แต่เขากลับต้องแบกรับภาระความคาดหวังจากตระกูลเอาไว้ ก็ไม่แปลกที่จะเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วคนที่จะสามารถรับมือกับนายเอกได้ก็มีแค่